สวัสดีครับ ผมนัตโตะจากช่องคุณชายแมวเหมียว เอาละครับ วันนี้อยู่กับเพน่านะครับผม จากเมื่อก่อนนะครับเป็นฮีโร่สาย support ที่นานๆจะเจอสักครั้งหนึ่งใน rank นะครับ แต่รอบนี้ถูกปรับมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็น skill ติดตัวนะครับผม skill 1รวมถึง skill ultimate ซึ่งก็มีผลนะครับทำให้เทคนิคต่างๆ เปลี่ยนไปจากเดิมรวมถึงไอเทมที่ถูกปรับเปลี่ยนในซีซั่นนี้นะครับ ยิ่งถ้าเรานะครับผมรู้จักตัวละครตัวนี้มากขึ้นนะครับ รู้เทคนิคต่างๆเนี่ย บอกเลยว่า อึดถึกทนมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องของ rune ก่อนเลยละกันนะครับ ซึ่งผมเลือกใช้เป็น rune พื้นฐานของ roam เลยนะครับ Golden Body 10 Protect 10 Prowess 10 นะครับผม แล้วก็จะทำให้ลด cooldown เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 36%ก็คือ rune มีอยู่แล้ว 6%นะครับ แล้วก็ไอเทม 30%เพื่อที่จะให้ cooldown ของ skill แต่ละ skill ของเพน่าสามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าแต่ละ skill ของเธอเนี่ย cooldown 10 วิทั้งนั้นเลยเนาะ มาต่อกันในส่วนของพลังแฝงนะครับ ใช้เป็นสีแดงกับสีเขียวนะครับ อันนี้คือผมลองเอามาใช้ดู หลักๆจะใช้อีกเซตหนึ่งเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผม แต่เซตนี้ก็จะใช้เป็น Devourer นะครับผมเมื่อ kill หรือ assist ก็จะได้เลือดกับ mana เพิ่มขึ้น Bone Cutter ก็คือต้านสถานะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วหลักสำคัญเลยก็คือ Devil Awakening นะครับ จะเป็นการลด cooldown นะครับ เมื่อใช้ skill ultimate แล้วก็ลดระยะเวลาการนับ cooldown ด้วย หลังจากที่เราใช้ skill ultimate นะครับ เราสามารถใช้ skill ธรรมดานะครับ skill 1และ skill 2ต่อเนื่องได้ในทันทีเลย ดังนั้น combo นะครับจึงเป็นการใช้ skill 1นะครับ และ skill 2ก่อนที่จะกด skill ulti นะครับผม เอาละครับมาในส่วนของ skill ติดตัวของเขานะครับ เมื่อเพน่าเนี่ยได้รับความเสียหาย ตัวเธอเองเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้น 25%นะครับ แล้วก็ทำให้คนที่โจมตีเธอเนี่ย เคลื่อนที่ช้าลง 25%เช่นกันนะ เป็นเวลา 1 วินาที และนอกจากนี้นะครับ เธอจะฟื้นฟูเลือด 4%ของเลือดที่เสียไปนะครับผมจำนวนทั้งหมด 5 ครั้ง สังเกตตรงลูกศรที่ผมชี้นะครับ แปลว่า skill ติดตัวเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับผม และเมื่อใช้งานไปแล้วก็จะมี cooldown 10 วินาทีก่อนที่จะ refresh กลับมาใหม่ ให้เราได้ใช้ passive กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ต้องเดินมาโซนกับ carry นะครับผม สำหรับ skill 1แบบใหม่ของเพน่านะครับ เมื่อกดใช้เนี่ยตัวเธอจะวิ่งเร็วขึ้น 25% พร้อมกับไล่มนต์ฟื้นฟูนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะเพิ่มเลือดให้แค่ 2 คนเท่านั้นก็คือตัวของเธอเองนะครับ กับฮีโร่ในทีมเราแค่ 1 คนนะครับผม แต่ถ้าในวง skill ของเธอเนี่ย มีฮีโร่ในทีมหลายคนเลย คนที่ได้รับการ heal ก็จะเป็นคนที่มีเปอร์เซ็นต์เลือดน้อยที่สุดนั่นเอง ในทางกลับกันนะครับ ถ้ามีฮีโร่ฝ่ายศัตรูเข้ามาในระยะ skill ก็จะได้รับความเสียหายเวท พร้อมกับลดความเร็วเคลื่อนที่ ซึ่งเหมือนเดิมครับผมมันจะมีผลกับฮีโร่ฝั่งศัตรูที่มีเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับน้อยที่สุด ในส่วนของ skill 2นะครับก็จะปล่อยนกเข้าไปโจมตีศัตรูนะครับ นกนี่ก็จะชิ่งระหว่าง creep ได้ศัตรูที่โดนก็จะติด mini stun ในเกมนี้นะครับ การเล่น roam ก็ออกของ roam มาชิ้นเล็กไว้ก่อนนะครับ ตามด้วยรองเท้านะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เป็นฮีโร่ที่มีซีซีสูงเหมือนกันนะครับ เลยใช้รองเท้าต้านสถานะนะครับผม และ key item เลยนะครับก็คือ Genesis นะครับ เป็นของโรมมิ่งนั่นเองที่ ไม่ต้องมีการกดใช้ความสามารถของมันก็คือจะเพิ่ม เกราะนะครับ ป้องกันกายภาพและเกราะป้องกันเวทให้กับเราแล้วก็พันธมิตรของเรานะครับ ที่อยู่ใกล้ๆเนาะ ซึ่งจุดเด่นของมันก็คือมันไม่ต้องกดใช้ทำให้เราสามารถออกไอเทมประเภทกดใช้ชิ้นอื่นได้ และ key item ชิ้นนั้นก็คือ Lock Shield นะครับ มัวยก จังหวะนี้นะครับผมรีบ ulti นะครับ ก็ได้อยู่นะ สำหรับ skill ultimate นะครับผมก็เปลี่ยนแปลงเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลย เดี๋ยวรับ จังหวะนี้เราต้องพลีชีพแทนนะฮะ ซาต้าบินนะครับผม ในส่วนของ skill ultimate นะครับผมเพน่าจะร่ายเวทมนต์นะครับ สร้างโล่ดูดซับความเสียหายให้กับพันธมิตรที่อยู่ใกล้ๆเธอทั้งหมดเลยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็จะฟื้นฟูพลังชีวิต โดยคิดคำนวณจากเลือดที่เสียไปนะครับ ทุกๆ 1 วินาทีระยะเวลา 5 วินาทีนะครับ เป็น skill ที่เหมาะกับการออกไฟมากๆ และที่สำคัญนะครับ เทคนิคการใช้คือใช้ ตอนที่ทีมของเรานะครับ มีเลือดน้อยกว่า 40% นะครับ ซึ่งมีผลทำให้โล่ที่สร้างขึ้นมานะครับ สามารถดูดซับความเสียหายได้เพิ่มขึ้นถึง 50% เลย รวมทั้ง skill นี้นะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตจากเปอร์เซ็นต์เลือดที่เสียไป ดังนั้นเนี่ย ยิ่งเลือดน้อยนะครับ ยิ่งฟื้นฟูพลังชีวิตได้เยอะนั่นเอง แต่ ก็ไม่ควรเสี่ยงในบางจังหวะนะครับ เพราะบางทีถ้าเพื่อนเราเนี่ยเลือดน้อยๆนะครับผมเป็นประเภท carry อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะร่วงเลยนะครับ จากการโจมตีเนาะ นี่เห็นไหมยืนอึดมากนะครับเพน่า นี่คือพลังของ Genesis นะครับผม และทีมของเราเนี่ยก็ได้ทั้งเกราะ กันกายภาพเกราะกันเวทด้วยนะครับ และเดี๋ยวพอเราได้ล็อกชิลนี่บอกเลยว่าไม่ต้องออกไอเทมกันเวทอันอื่นแล้วนะครับ เพราะว่าแค่ไอเทม2ชิ้นนี้เนี่ย พลังป้องกันเวทของเราอยู่ที่ 700 กว่าๆแล้ว นี่เห็นไหมเดินไล่ลัมเบอร์เลยทีเดียวนะฮะ นี่เดินไล่เลยอะ สำหรับพลังแฝงนี้จุดบอดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องราวของการฟื้นฟูมานานะครับ เป็นฮีโร่ที่ถือได้ว่าใช้มานาเยอะเหมือนกันนะ เห็นไหม มานาแบบจะหมดจะหมดตลอดเลย สิ่งสำคัญที่ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้าเราต้องการออกไอเทมอย่างเช่นล็อกชิลนะครับผม ไอเทมโรมมิ่งของเราเนี่ย ต้องไม่ใช่ประเภทที่กดใช้นะ ต้องเป็น Genesis ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะทับกันทำให้เราไม่สามารถกด skill ของล็อกชิลได้นะครับ ดูเห็น barrier ไหมเห็นโล่ดูดซับความเสียหายไหมครับ มันจะขึ้นมา 3 วิ และปริมาณที่จะรับความเสียหายได้นะครับ มันคำนวณมาจาก 10% ของ Max HP ของเรานะครับ แล้วก็บวกกับอีก 50% ของ HP ที่เสียไป หมายความว่าถ้าจะกดล็อกชิลให้คุ้มที่สุดก็คือกดตอนที่เลือดเราเหลือไม่เยอะนะครับผม เมื่อกี้เห็นไหมขึ้นมาเยอะมากๆเลย 3 วินาที กดจังหวะที่กำลังจะโดนลุมสกรรมนะครับ แล้วในส่วนของพลังแฝงที่ผมแนะนำนะครับ ใช้เป็นอันนี้ดีกว่าที่ผมใช้อยู่นะ work กว่าเยอะนะครับ เข้าไปตีเลย สังเกตดูครับ skill หนึ่งของเพน่าเนี่ย มันจะเริ่มนับ cooldown ก็ต่อเมื่อ ฮิวหายไปแล้วนะครับ ก็คือกดใช้ปุ๊บ 2.5 วิเสร็จค่อยนับ cooldown นะครับผม มันเลยแบบ ไม่ทันได้ combo ทันทีกับ ulti นะครับ อย่างนี้จบบ้านได้เลยนะฮะ บอกเลยว่าโรมมิ่งประเภท support ที่ตัวบางๆนะครับผม ออก Genesis คู่ Rock Shield อึดมากๆ เก่งตั้งแต่ไอเทมแค่ 3 ชิ้นเลยนะครับ ตายยากมาก แต่ถ้าเกมไหนเจอกับฮีโร่หายตัวอะไรอย่างนี้ก็อีกเรื่องนึงนะ เราออก Genesis ไม่ได้นะครับ เจอกับสิ่งที่ต้องล้างอย่างนี้ก็ออก Genesis ไม่ได้นะครับ ก็ต้องตามเกมไปนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เทคนิคการเล่นเพน่านะครับ ส่วนรูปแบบไอเทมนะครับ ในกรณีที่เราจำเป็นจะต้องออกเปิดป่านะครับผมออกล้างอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนไอเทมนะครับ จาก Rock Shield เนี่ย เป็นไอเทมป้องกันเวทมนต์อื่นนะครับผม เช่นในเกมนั้นเนี่ยเราเจอกับ carry สาย DPS ที่ตีไวๆใช่ไหมครับ เราจำเป็นจะต้องออก Aegis ซึ่ง Aegis เนี่ยมีลด cooldown 20%นะครับ ไอเทม roam ก็มี 10% Rune 6%กลายเป็น 36%ดังนั้นไอเทมป้องกันเวทก็ควรจะเป็นไกอา Standard นะครับ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้เพิ่มลด cooldown นะครับ และ ROV ก็ลด cooldown ได้สูงสุด 40%ดังนั้นถ้าเกินไปก็เสียประโยชน์นั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับ จะได้รู้จักกันได้ไม่เหงา ผมก็จะได้มีแรงในการทำคลิปออกมาเยอะขึ้นนะครับผม แล้วมันยังเป็นการสนับสนุนช่องให้ช่องเราเติบโตสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมเราจนจบคลิปนะครับ และถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในการเล่นเกม แน่นอนเราคือเพื่อนกันครับ มาร่วมสร้างสังคมเกมดีๆ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 คอมเมนต์ของคุณ คือกำลังใจชั้นดีที่ผลักดันให้เรามีแรงทำคลิปต่อไป เพราะเกมไม่ได้เป็นแค่เกม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ